อ่านนิทานอ่านธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอ่านนิทานอ่านธรรมรายการนี้เป็นรายการที่เราได้คัดสรรนิทานดีๆที่แฝงไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมมาให้น้องๆหนูๆได้รับชมกันค่ะวันนี้นายกคมคายได้นำนิทานพื้นบ้านสนุกๆของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคมซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามจะมาเล่านิทานพร้อมแสดงละครประกอบเรื่องนกแขกเต้ากับชาวนาเรื่องมีอยู่ว่ามีนกแขกเต้าฝูงหนึ่งพากันบินไปหาข้าวสาลีในนาของชาวนาพญานกแขกเต้าซึ่งเป็นหัวหน้าเมื่อกินอิ่มแล้วก็ยังต้องคาบข้าวสาลีอีก3 ลวงค่ะกลับบ้านทุกครั้งชาวนาเห็นแล้วก็แปลกใจเป็นอย่างยิ่งจึงได้พยายามดักจับนกพญาแขกเต้าชาวนาก็สามารถจับนกแขกเต้าได้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรสนุกตื่นเต้นขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมนายวันเฉลิมจอมาลาเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเวียงศาสตร์พิทยาคมโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม วันนี้กระผมนำนิทานคุณธรรมมาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ในนิทานเรื่องนกแขกเต้ากับชาวนา เรื่องจะน่าสนใจขนาดไหนเชิญติดตามรับชมครับ ทุกๆคนนะครับผมเมื่อแสวงหาทรัพย์มาได้แล้ว หลายๆคนก็มีความสุขกับการครอบครองหวงแหนทรัพย์นั้นไว้ในขณะที่อีกหลายๆคนก็มีความสุขกับการใช้จ่ายทรัพย์นั้นๆแท้จริงแล้วเราจะแสวงหาความสุขจากทรัพย์นั้นได้ด้วยวิธีการใดทำอย่างไรเราจึงจะได้รับความอิ่มกายอิ่มใจจากทรัพย์ของเราให้ได้มากที่สุดดังนิทานเรื่องต่อไปนี้ครับ มีนกแขกเต้าฝูงหนึ่งประมาณ500ตัว อาศัยอยู่ในป่างิ้วบนยอดเขาแห่งหนึ่ง เมื่อถึงเวลาหากินก็จะต่างพากันบินมากินข้าวสาลีในนาของชาวมัคคะ เมื่อกินข้าวสาลีอิ่มแล้วก็จะต่างพากันบินกลับรังด้วยปากเปล่าๆทั้งนั้น แต่ส่วนพญานกแขกเต้าผู้เป็นหัวหน้า เมื่อกินอิ่มแล้วยังต้องคาบรวงข้าวกลับไปอีกวันละ3 รวง ชาวนาเห็นเช่นนั้นจึงแปลกใจ พยายามดักจับนกแขกเต้าให้ได้ ด้วยการสังเกตที่ยืนของพญานกนั้นแล้ววางบ่วงดักไว้ วันหนึ่ง พญานกกับฝูงนก ต่างก็พากันบินมากินข้าวสาลีอีกครั้ง พญานกถูกจับได้ ชาวนาจึงถามพญานกว่า
เจ้านกเอ๋ยท้องของท่านคงจะใหญ่กว่านกตัวอื่นสินะเมื่อวานท่านกินแล้วท่านก็ยังคาบรวงข้าวของข้าไปอีกตั้ง3 รวง เป็นเพราะท่านมียุ้งฉางหรือเรามีเวรมีกรรมต่อกันนะ
พญานกจึงตอบขึ้นทันทีว่า
ข้าพเจ้าไม่ได้มียุ้งฉางและเราก็ไม่มีเวรต่อกัน แต่ที่ข้าไปสามรวงนั้นรวงที่หนึ่งข้าพเจ้าเอาไปใช้หนี้เก่า รวงอีกรวงหนึ่งข้าพเจ้าเอาไปให้เขาและอีกรวงหนึ่งข้าพเจ้าเอาไปฝังไว้
ชาวนาได้ฟังก็เกิดความสงสัยจึงถามต่อไปว่า
เอ๊ะจะเอารวงข้าวไปใช่นี้ใครเอาไปให้ใครไปฝังไว้ที่ไหนหรือ
พญานกแขกเต้าจึงตอบว่า
รวงที่หนึ่งข้าพเจ้าเอาไปใช้หนี้เก่าคือข้าพเจ้าเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่เพราะท่านแก่แล้วท่านเป็นผู้มีพระคุณกับข้ามากท่านให้กำเนิดข้าพเจ้า จัดว่าข้าพเจ้าเป็นหนี้ท่านจึงสมควรเอาไปใช้หนี้ท่าน รวงที่สองข้าพเจ้าเอาไปให้เขาคือเอาไปให้ลูกน้อยที่ยังแก่ที่ยังเล็กและไม่สามารถบินออกหาอาหารกินเองได้ ยามข้าพเจ้าเลี้ยงเขาในตอนนี้ยามข้าพเจ้าแก่ชราเขาก็จะเลี้ยงข้าพเจ้าต่อจัดว่าเป็นการให้เขา และรวงที่สามข้าพเจ้าเอาไปฝังไว้คือเอาไปทำทานแก่นกที่แก่ชราพิการไม่สามารถบินออกหาอาหารกินเองได้ เหมือนบัณฑิตที่กล่าวไว้ว่าการทำบุญเป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้
ชาวนาฟังแล้วจึงเกิดความเลื่อมใสจึงพูดขึ้นว่า
เจ้านกกตัญญูต่อพ่อแม่ เจ้าเป็นนกที่มีเมตตากรุณาต่อลูกน้อย เป็นนกที่ใจบุญมองการไกล ที่แรกข้านึกว่าเจ้าเป็นนกที่โลภมาก เพราะท่านกินอิ่มแล้ว ท่านยังคาบรวงข้าวไปอีกกลับไปอีก ทั้งที่นกตัวอื่นไม่คาบอะไรไปเลย
พญานกได้อธิบายต่อไปว่า ข้าวสาลีที่ข้าพเจ้ากินเข้าไปนั้นก็เปรียบเสมือนเอาไปทิ้งลงในเหวที่ไม่รู้จักเต็มเพราะข้าพเจ้าต้องมากินทุกวันวันนี้กินแล้วพรุ่งนี้ข้าพเจ้าก็ต้องมากินอีกกินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็มจะไม่กินก็ไม่ได้เพราะถ้าท้องหิวก็เป็นทุกข์ ชาวนาฟังแล้ว จึงกล่าวว่า พญานกผู้มีปัญญาทีแรกข้าพเจ้าคิดว่าท่านเป็นนกที่โลภมากเพราะนกตัวอื่นเขาหากินเสร็จแล้วเขาก็ไม่คาบอะไรไปเลยส่วนท่านบินมาหากินแล้วยังต้องคาบรวงข้าวกลับไปอีกแต่พอฟังพญานกพูดชาวนาจึงรู้ว่าพญานกไม่ได้คาบไปเพราะความโลภแต่คาบไปเพราะความดีนี่เองคือเอาไปเลี้ยงพ่อแม่เอาไปเลี้ยงลูกน้อยและเอาไปทำบุญ ท่านพญานกทำดีจริงๆชาวนามีจิตเลื่อมใสในคุณธรรมของพญานกมากจึงแก้เครื่องผูกออกจากเท้าของพญานกแล้วปล่อยให้พญานกเป็นอิสระ มอบนาข้าวสาลีให้แก่พญานก พญานกรับนาข้าวสาลีไว้เพียงส่วนหนึ่งซึ่งกะคะเนแล้วว่าเพียงพอต่อข้าทาสบริวารจากนั้นจึงให้โอวาทแก่ชาวนาว่า ขอให้ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทหมั่นสะสมบุญกุศลด้วยการทำทานเลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่ผู้แก่เฒ่าได้เถิด ชาวนาได้คติจากข้อปฏิบัติของพญานกจึงตั้งใจทำบุญกุศลตั้งแต่นั้นมาตลอดชีวิต นกแขกเต้าผู้มีปัญญารู้ว่าควรบริหารจัดการทรัพย์สินอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนเองต่อครอบครัวและต่อสังคมนับเป็นการใช้ทรัพย์อย่างชาญฉลาดที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งมีความสุขความเจริญสุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต เราทุกคนเมื่อแสวงหาทรัพย์มาได้แล้วก็ควรที่จะใช้จ่ายทรัพย์นั้นๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดเหมือนนกแขกเต้าในวันนี้นะครับผมสำหรับโรงเรียนของพวกเราก็ขอจบนิทานเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ
นิทานเรื่องนี้ทั้งสนุกและก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะ หลายคนคงนั่งดูแล้วก็ลุ้นกันตัวเกร็งแน่เลยค่ะว่าชาวนาจะจับนกแขกเต้าได้หรือไม่ และนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าผู้ที่มีปัญญารู้ว่าควรจะจัดการกับทรัพย์สินยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตัวเอง ครอบครัวและก็สังคม นับเป็นการใช้ทรัพย์อย่างฉลาดเลยทีเดียวค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านายกจะมีเรื่องอะไรมาฝากน้องๆหนูๆต้องติดตามกันนะคะ ขอบคุณกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเวียงสะอาดพิทยาคม ที่มาเล่านิทานพร้อมแสดงละครประกอบสนุกๆให้พวกเราได้รับชมกัน ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอ่านนิทานอ่านธรรมสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดอีกแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่านนิทานอ่านธรรม